ต้นเลยนะครับนี่ สวยสวย เหมือนลำโพงเลย นี่ครับต้นดอกอ่อนครับนี่ ดอกอ่อนต้นแคครับ เนี่ย โอ้ เอาไปอ่อมใส่หนู ขมดีนะครับนี่ ขมอร่อย สวยงามนะครับนี่ สวยงามมาก ครับ เยอะเลย แคนานี่ก็ฟอร์มต้นสวยนะครับนี่ ดู ตอนนี้กำลังทดสอบทำบอนไซอยู่นะครับนี่ ฟอร์มต้นสวยเลยนี่ ดูโคนครับ เป็นริ้วเป็นริ้วเลย สวยงามเลยนี่ ทนด้วย กิ่งเหนียวด้วย น่าจะทำเป็นบอนไซได้ครับนี่ ผมกำลังทดสอบอยู่ทั้งตอนทั้งต้นกล้านะครับ กล้าเมล็ด กำลังทดสอบอยู่ตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เก็บดอกเขาก่อนครับ สี่ช่วงข้างบนอีก เดี๋ยวมาตอนนะครับ นี่ครับ ดูเง่าต้นแคครับ เง่าแคครับ เง่าสวยนะ ดูครับต้นใหญ่ไหมครับ นี่เวลาตัดเขาก็จะแตกยอดแบบนี้ครับ ตามกิ่งครับ แบบนี้ครับ แตกยอดง่ายครับ ธรรมชาติเขา เนี่ย ดูสิ กำลังจะหุ้มเขียงนะครับ แบบนี้ครับ ตัดที่ไหนแตกยอดที่นั่นครับเนี่ย ดูโครงต้นเขาครับเนี่ย ดูเง่าครับ ดูรากเลย สวยครับ เก่าแก่มากครับ เนี่ย สวยนะครับเนี่ย ทรงต้นฟอร์มสวยเลย ลอง ผมกำลังทดสอบอยู่ครับตอนนี้ว่า เมื่อโตขึ้นเมื่อเป็นบอนไซแล้วมันจะสวยขนาดไหนครับ ก็รอลุ้นอัปเดตต่อไปก็แล้วกันครับ สวยงามนะครับ สวยงามมาก เรียบร้อยครับ ต้นแคนา แคนาบ้านเฮา ลองดัดดูสิเป็นจั่งใด จะฝากไว้กับกระถางมะขามนี่นะครับ ฝากไว้กับกระถางมะขามนี่ เอียงไว้ครับ ว่าเขาจะติดหรือเปล่านะครับ โอ้ ลอกงาก รากงอกหรือยัง เรียบร้อยครับ ต้นแคนา แคนาบ้านเฮา ลองดัดดูสิเป็นจั่งใด ครับผม มื้อนี้เช้าวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ <coughs> มาเบิ่งการทำต้นไม้บอนไซครับ อันนี้เป็นต้นกระสังครับ ต้นบักสังบ้านเฮาครับ เพิ่งเฮ็ดเมื่อคืนนี่ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น <coughs> แนวความคิดใหม่ครับ ลองเอาต้นแคบ้านแคนานะครับ แคบ้านแคนา มาลองดัดลองเบิ่งครับตัวนี้ นี่เหลืออีกสามต้นครับ เดี๋ยวสิดัดให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใดครับ ไปชมกันได้เลยครับ สำหรับดินนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ดินขี้ไก่ ตัวนี้เป็น ดิน มูลไส้เดือนครับ ปุ๋ยขี้ไก่เดือนบ้านเราครับ เก็บเอา เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ดูระบบรากสักที แน่นมากเลย ไม่ออกเลย ระบบราก ดูระบบรากเขาก่อนเป็นไง โชว์ได้ไหม โชว์รากได้หรือเปล่า ปล่อยไหลครับพี่น้อง โอ้ ข้างในเป็นดินเหนียวครับ อันนี้ซื้อมาตัวละ50 บาทครับ ตัวละ50 บาท โอเค เดี๋ยวโชว์รากข้างบนให้มันโตครับ จัดรากไปด้วย ลวด ดัดเลยครับ ปิดใบออกกันครับ ลดการคายน้ำ แล้วสิเฮ็ดให้มันเตี้ยลงครับ ให้มันเตี้ยลง ใส่ลวดเพิ่มอีกครับ ที่เอาอยู่ ให้มันต่ำลงครับ ต่ำลงเลย สูงไป ดัดได้ครับบ่หัก เรียบร้อยแล้วครับ ไปหนึ่งต้น โอเค เรียบร้อยครับ สวยงาม โชว์รากหน่อย รัดโคนให้มันดันออกมาครับ เอา ตั้งใจไปกัน ครับผม บ่าย ตอนนี้ ครับผม ตอนนี้บ่าย 2 โมงของวันเสาร์ที่ 23 มีนา 67 ครับ ได้ต้นแคนามานะครับ ต้นสวยอยู่นะครับ เง่าใหญ่ เรามาดูระบบรากของเขานะครับ จะลงตัดทำบอนไซครับ นะ เขามีกิ่ง กิ่งหนึ่ง กิ่งสอง เราจัดได้ง่ายเลยนะครับเนี่ย แล้วอาจจะดัดให้มันไปซ้ายไปขวานะครับ ดัดได้ ดัดง่ายครับ ถึงจะเปราะก็ดัดได้ครับ โคนสวยๆครับ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ ครับ วัสดุนะครับ วัสดุที่เป็นกระถางนะครับ ก็เป็นคุใบเล็กๆนะครับ ใบละ 15 บาทครับ ราคา 15 บาท ลองใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะเจาะข้างๆครับนี่ เจาะรอบๆนะครับ จะเจาะเหลือไว้นะครับ เหลือไว้ ผมจะไม่เจาะด้านล่างนะครับ เพราะว่าเอาตรงนี้ให้เขาเก็บความชื้นไว้นะครับ ถ้าเจาะด้านล่างน้ำจะหายไปหมดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะใส่หินนะครับ ใส่หินไว้ เพื่อให้ระบายน้ำได้สะดวกครับ หินหยาบๆครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ 5-6 รูพอแล้ว โอเค แล้วก็เจาะไว้เพื่อยึดลวดครับ ยังไงก็ได้ยืดอยู่แล้วครับ เพราะว่า เวลารากเขาหยั่ง ถ้าต้นไม้ขยื่นนะครับ ก็จะทำให้เขา รากเขาหักนะครับทำให้เขาเฉาได้ หรืออาจจะไม่รอดก็ได้นะครับ จากนั้นก็ลงหินครับ หลังจากนั้นก็ลงหินลูกรังครับผสมใบก้ามปู เนี่ยลงไปเลย ผสมฝักก้ามปูด้วย จะเป็น เพิ่มน้ำตาลให้เชื้อจุลินทรีย์นะครับการย่อยสลายก็จะเพิ่มมากขึ้นอีก โอเคครับ ลงดินเลย ดินผสม ระบบรากเข้าก่อน ของเรา ตามคันนาตามข้างทางที่เขา ก่อสร้างเขาทิ้งเขาไม่เอาครับเราก็มาใช้ประโยชน์ มาดูระบบรากกันครับ ต้นใหญ่ๆนี้ก่อนนะครับ ว่าระบบรากเขาจะเป็นยังไงครับ วัสดุปลูกก็จะเป็นแกลบนะครับ แกลบดำ ดูที่ว่า เขามีโครงสร้างระบบรากเขาอย่างไร แกลบดำผสมแกลบธรรมดานะครับ ตอนนี้เพาะเมล็ดนะครับไม่ใช่ตอนกิ่งนะครับ ถามเจ้าของสวนเขาบอกว่าเพาะเมล็ดนะครับ ใช้แกลบนะครับท่านใดที่จะไป เพาะ เม็ด ต้นแคนานะครับ ใช้แกลบดำกับแกลบธรรมดานะครับ ระบบรากก็สวยอยู่นะครับเนี่ย ลึกอยู่ ดูครับ เดี๋ยวจะลองไปเอาน้ำมาล้างรากดูครับ อะไร รากก็สวยนะเนี่ย รากก็สวยนะเนี่ย ดูความรากครับ ดูเริ่มที่ไหนเราจะเลี้ยงรากจากไหนเนี่ย จัดรากข้างในได้หรือเปล่า น่าจะได้ครับเนี่ย งัดออกมาได้อยู่ <coughs> มันพันกันไปตามถุงนะครับ รากเป็นเกลียวเลย เนี่ย น่าจะได้อยู่นะ ฉีกหรือเปล่า รากก็เปราะดี เนี่ย ออกได้อยู่ครับเนี่ย ค่อยๆงัดมันออก ตัวไหนที่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ ตัวนี้ไม่น่าจะได้ใช้ หาอะไรค้ำแล้ว วัสดุที่เหมาะสมค้ำก็ออกก่อนครับ ลองเปลี่ยนทิศทางดูสิ ลงร่องหินพอดี ใช้หินรองครับ ร่องไม้หนัก หลุดออกแล้ว จัดแบบนี้ก่อนครับ แล้วค่อย มาล็อก เงื่อนไว้ยาวๆครับ จะได้แก้ไขได้ง่าย จะดัดรากตรงนี้มาทางนี้ได้ไหมเอ่ย อุ้ยหักเลย ไม่ได้ ไม่ได้ เปราะมากเลย ดินถมรากไปเลย อาจจะเอียงมาด้านข้างนิดหนึ่ง ไม่กลางเลย เหลืออีกสองต้นครับ มาดูต้นที่สองครับ เป็นยังไงระบบราก ที่ออกมาเป็นเหนียวๆ ไม่ร่วนซุย เหมือนพืชชนิดอื่นนะครับ รากฝอยเยอะเลย ล้างกันครับ ระบบรากโอเคนะครับ แต่ไม่ค่อยมีเส้นใหญ่ครับ เลี้ยงรากเอา ดูระบบรากเขาสิ จัดไปยังไงได้ หรือว่าไปตามเกณฑ์นี้เลย ต้องได้เบรกรากแก้วครับ เบรกรากแก้วไว้ก่อน ต้องตั้งดูก่อน ถึงจะรู้วิธีการ ไร ทางนี้ลองลงหินดูครับ หินลูกรัง ใต้ร่มก้ามปูครับ ลวดครับ ลวดก่อน จะจับได้ ลงหินเลย ลงหินเลย ต้นที่สามครับ ครับ ลงหินขาวเลย สวยงามดี บีบใบออกเล็กน้อยครับ เป็นการคายน้ำ แค่นี้